ครับสวัสดีนะครับ นี่ก็เป็น ทางขึ้นเดี๋ยวผมจะพาขึ้น ถ้ำยาวนะครับเนาะถ้ำยาว ทางขึ้นถ้ำยาวนะครับแล้ววันนี้ฝนตกนะครับเนาะวันนี้ก็ ฝนตกครับถ้ำยาว ถ้ำยาวนี้ก็มีหลายถ้ำนะครับเนาะหลายถ้ำนะ อ่าสี่ประมาณสี่ห้าถ้ำนะครับนะหนึ่ง สองสามสี่ห้า ที่ที่พักได้ก็ประมาณห้าห้าถ้ำครับ แต่สถานที่พักก็น่าจะเป็นหกเจ็ด พักสามารถพักได้นะครับ ถ้ามาจาก ภูพานเนาะ หลักกิโลเมตรที่ประมาณ ห้าจุด ห้า นะครับนะ ห้าจุดห้า นะครับจะมีทางแยกขึ้นนะครับ มีทางแยกขึ้น ห้าจุดห้า ครับตรงนี้ก็จะเลี้ยวตรงนี้นะครับเนาะเลี้ยวขวาผมถ้ามาจากอำเภอภูพานก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ ทางก็จะลำบากนิดหนึ่งนะครับต้องระมัดระวัง ครับนี่ครับ วันนี้ฝนตกนะครับเนาะวันนี้ฝนตก ขึ้นก็ประมาณเกียร์หนึ่งเกียร์สอง นี่ผมขึ้นเกียร์สองนะครับเนาะ ต้องต้องค่อยๆนะครับเนาะเพราะว่า อันนี้ยางผมเพิ่งจะเปลี่ยนมาปี เปลี่ยนมาปีนี้ ระวัง ถ้ำยาวนะครับที่หลวงตาบุญชื่นพัก จำพรรษานะครับมา ตอนนี้หลวงตาท่านจะมาพักก่อนเข้าพรรษา สองเดือนนะครับเนาะ ประมาณสองเดือนครับเพราะว่ากว่าจะเข้าพรรษาก็ประมาณเดือนต้นเดือนสิงหาคมนะครับ ต้นต้นเดือนสิงหาคม ตรงนี้ผมขึ้นเกียร์หนึ่งเลยนะ อ่าตรงนี้ค่อยๆ อ่า ปัดนะครับต้องขึ้นเกียร์หนึ่ง เกียร์สองกลัวเหมือนกันนะ <laughs> กลัวปัดนะครับนะ ถ้าเป็นกลางคืนก็ถ้ากลางคืนก็เป็นไปได้ก็ อย่ามาเด้ออันตรายนะครับ ผมขึ้นเกียร์หนึ่งนะครับตรงนี้ ฝนตกเลยครับวันนี้ ปล่อยๆนะครับ นี่ครับเกียร์สอง ต้องบีบแตรด้วยนะครับระวังมีรถสวนลงมาหรือเปล่า ตอนนี้ขึ้นเกียร์หนึ่งนะครับ ตรงนี้ผมขึ้นเกียร์หนึ่งนะครับนะ บางทีก็อันตรายนี่ ต้องยกตัวให้สูงนะครับถึงจะมอง เกียร์หนึ่งต้องค่อยๆไปนะครับ เหยียบคันเร่งมากไม่ได้นะครับเนาะ ตอนนี้เกียร์หนึ่งอยู่นะครับนะ เกียร์อ่าเปลี่ยนเป็น เกียร์สองนะครับนะเพราะว่าที่บีบแตรพอตอนเย็นมามันจะมีรถ แบบ คนที่มีเส้นทางนี้ อ่ามี สวนมีไร่มีนานะครับนะ นี่ผมว่าเกียร์สองนะครับ อาจจะสวนทางลงมา อ่าตอนถนนมันแคบเลย ครับ ผมวันนี้ผมจะเอารถเข้าไปจอดข้างในนะครับเพื่อที่จะ รับหลวงตาออกบิณฑบาตพรุ่งนี้เช้าด้วยนะครับนะ นะครับจอดนะ ปกติเราจอดกันตรงนี้แล้วก็เดินเดินลัดไปทางซ้ายมือนะครับเนาะ ผมจะได้รู้ดูทางด้วยว่าพรุ่งนี้จะออกมาได้ไหม เพราะว่า พอฝนตก ก็ หนักพอสมควรนะครับวันนี้ เมื่อตอนบ่ายนะครับฝนจะตก มาดูว่าฝนว่า เข้าไปได้ไหม ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่นะครับเนาะ อันนี้เส้นทางไปถ้ำยาวนะครับ ถ้ำยาว ที่หลวงตาบุญชื่นพัก จำวัดนะครับนะ ในขณะนี้ครับวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบนะครับ เดือนมิถุนายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับนะ น้ำเริ่มไหลแล้ว ดูว่าจะไปได้หรือเปล่า ก็พอสมควรนะ ไปได้ไหมเนาะ อ่าลองไปนะครับ ผมไปเกียร์หนึ่งนะครับเนาะ เกียร์หนึ่งค่อยไปเพราะว่า ทางเป็นหลุมเป็นคลื่นเยอะนะ อืมค่อยๆไปนะครับ อ่าไป โยกเยก อ่า อ่ารถไถมารถไถมา ได้ยังไงผมต้องถอยนะครับ มีรถไถมา ต้องถอยนะครับ <laughs> เนี่ยอันตรายนะ อ่ารถไถมา อ่าต้องถอยนะครับนะ เจอรถไถ <laughs> เออ ต้องถอยต้องถอย มีรถไถมา <laughs> ต้องถอยครับ ถอยเพราะรถเขาก็จะปรับปรับปรับ น่าจะปรับถนน หนทางนะ เออ เออดูครับรถไถมา ดู รถไถ มีรถไถออกมาถ้าถ้ารถสวนมา มันมีทางเดียวนะต้องถอยนะครับเนาะ <laughs> ทางมันไม่มีที่หลบแล้วนะ <laughs> เออ เนี่ยเจอรถไถต้องถอยครับนะต้องหลบไอ้เจ้าพ่อมาครับ อืม อันตรายครับ เดี๋ยวเจอระหว่างทางก็ต้องอันตราย อ่ามันหาที่หลบลำบากนะ <laughs> หรือก็ต้องหลบนะ อ่าไป ไปเกียร์หนึ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวเริ่มจะติดแล้วงักงักงัก อืม เจอกลางป่าต้อง หาที่หลบแล้วครับเนาะ ทีก็ส่วนมากก็จะให้รถไถเขาหลบได้ถ้าตรงไหนที่มัน อันนี้ถ้ามันไม่เยอะ ก็ให้รถไถเข้าป่าไปเลยนะ <laughs> เออรถไถเขาหลบเข้าป่าเลย ไอ้ไอ้รถไถรถไถใหญ่เนี่ยโอเคไปเจอรถไถแบบเดินตามรถไถเล็กๆอ่ะรถไถเดินตามอ่ะ อันนั้นโอ้โหเขาหลบไม่ได้แล้วเขาหลบลำบากอ่ะ ปีที่แล้วเนี่ยโอ้โหผมแบบเบนเบนทางเยอะมากเลยทำถนนใหม่เยอะหลายที่เลยนะครับนะ อ่าน่าจะสองหรือสามนะครับนะ โอ้โห ช่วยกันทำตาโนตานินะครับนะ ก้อนหินโอ้โห พากันขนมาถม ทาง ไม่รู้กี่คันรถนะครับนะ เอาก้อนหินใหญ่ๆนะ ช่วยกันยก แต่ทางก็จะแคบหน่อยถ้ากลางคืนนะต้องระวังนะครับต้นไม้บางทีการโค้งการอะไรนะต้นไม้ อาจจะหลบไม่พ้นนะ เบียดประจำนะผมอะ เบียดต้นไม้ประจำเลยนะครับต้องโค้ง ท้ายอ่ะเจอเลย โอ้โอเคโอเคโอเคตรงนี้ อ่าแต่ว่ายังขาด ยังขาดแต่ว่า อ่า ขาดต้น คือต้นไม้เราก็ไม่เอาออกนะครับเพราะว่าอ่าเป็น อ่าเดี๋ยวเป็นการทำลายธรรมชาติด้วยนะครับต้องคงไว้นะครับ คง ธรรมชาติไว้นะครับเนาะ ครับ จะเป็นหลายแยกนะครับเส้นนี้ก็สามารถลัดไปได้หลายหมู่บ้านนะครับ ลัดไปได้หลายหมู่บ้าน อืม ถ้าตรงไปนะ ไปเส้นนี้ ครับ กลางคืนไม่จำเป็นก็อย่ามานะครับนะอันตรายมากนะ ในเรื่องของการเดินทางนะครับ นี่ก็ต้องดูอีกทีนะครับว่าถ้าเกิดว่าฝนฟ้าคะนองก็ต้อง อ่าระมัดระวังนะครับเสี่ยงด้วยนะครับนะ เข้ามา เข้ามา เพราะว่า ถ้าเกิดว่ามี ลมพายุเข้ามาแรงๆอ่ะต้นไม้โค่น หัก ลงมานี่เราต้องจอดรถต้องพยายามนะครับนะ อย่าอยู่ใกล้ต้นไม้นะครับนะอย่าอยู่ใกล้ต้นไม้มากนะ อ่าแล้วก็การ ขับรถเข้าออกก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีต้นไม้โค่นหัก ขวางทางหรืออะไรเนี่ย ช่วงช่วงฝนตกเนาะ ต้อง ต้องระวังก่อนนะ อืมโยกเยอะนะ อืม ฝนยังตกอยู่ครับ ฝนลงเม็ดอยู่เด้อ ตอนนี้ก็ หกโมงกว่าแล้ว ปิดไปครับ ค่อยๆนะครับ เลี้ยวต้องดูข้างหลังก็มีต้นไม้ข้างหน้าก็มีต้นไม้ <laughs> เออ ครับ วันนี้ผมก็พักอยู่นี่ครับ เข้าเข้าออกวันหนึ่งก็หลายรอบนะครับเนาะ ตรงนี้ การ มา อุปถากดูแลพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับเนาะ ตอนนี้ผมมาอุปถาก หลวงตาบุญชื่นอีกทีเนาะ ตอนนี้ก็จะโล่งๆเนาะ ตอนนี้ผมอยู่บนยอดเขานะครับเนาะ ข้างหน้าก็ พระอาทิตย์กำลัง ลับขอบฟ้านะครับเนาะ พระอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้า ครับ ครับตอนนี้ เข้ามาก็ลึกพอสมควรนะครับเนาะ เสียงอะไรไหลตรึดตึก กลัวขึ้นไม่ได้ครับนะ อืม อื้อหือ เกือบเกือบเกือบ เกือบต้นไม้ฝั่งซ้ายนะครับนะ อืมนะ ครับ โอเคนะครับเนาะ ถึงที่จอดแล้ว อืม วันนี้ฝนตกนะครับเนาะ เดี๋ยวก็เดิน เดี๋ยวก็เดินเท้าลงไปอีกครับเนาะ ประมาณสองร้อยเมตรนะครับเนาะ ลงไปเนาะ วันนี้ฝนตกนะครับเนาะ เดินเท้าลงไปอีก โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอลง เดินไปอีกนะครับ ประมาณสองร้อยเมตร โอเคนะครับ ขอบคุณครับนะครับ เส้นทางรถก็มาถึงสูงสุดได้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ฝากติดตามต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปถ่ายในถ้ำให้ดูนะครับ ครับ สวัสดีครับ ทางรถ ทางรถก็มาสุดได้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ